พูดถึงการเมืองนะครับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเปิดเผยว่านายทักษิณเลื่อนแผนจะกลับไทยออกไปก่อนเพราะว่ารอให้การเมืองนิ่งไม่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเป็นห่วงว่าบ้านเมืองจะวุ่นวายครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเปิดเผยความชัดเจนการกลับประเทศของนายทักษิณชินวัตรโดยยืนยันว่าจะเดินทางกลับมาแน่นอนแต่อาจจะคลาดเคลื่อนกับที่เคยบอกเอาไว้หากไม่ใช่เดือนกรกฎาคมก็อาจจะเลื่อนออกไปไม่มากเนื่องจากไม่อยากให้ตนเองเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา หากกลับในช่วงที่การเมืองยังไม่นิ่งแล้วเกิดความวุ่นวายก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นต้องดูก่อนว่าการโหวตเลือกนายกจะจบลงอย่างไร ด้านตำรวจนครบาลเปิดเผยถึงกรณีวาระการประชุมหลุดเรื่องการเตรียมแผนรับการกลับมาของนายทักษิณนะครับทางตำรวจนครบาลยอมรับว่ามีการประชุมจริงๆเป็นการเตรียมความพร้อมตามข้อมูลการข่าวที่นายทักษิณเคยพูดเอาไว้ยืนยันว่าไม่มีนัยยะทางการเมืองอีกทั้งหากมีการกลับมาจริงๆทางบชน.ก็ต้องเป็นหน่วยงานหนึ่งในการรับผิดชอบนำตัวนายทักษิณไปดำเนินการตามกฎหมาย ขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงกรณีนี้โดยบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้า เกิดนายทักษิณกลับมาที่ไทยจริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องไปเกี่ยวพันกับตำรวจทางกรมราชทัณฑ์ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการ หากจะขอพระราชทานอภัยโทษก็ทำได้แต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทางนี้คุณวิษณุไม่ขอตอบว่าได้มีการเตรียมที่คุมขังพิเศษไว้หรือไม่ครับ